คือพวกผมเนี่ยนะครับพร้อมจะนอนคุกกับพวกคนเหล่านี้ ไม่มีปัญหาอะไร วันที่เจ็ดก็ยังยืนการที่อนุสรณ์สถาน สิบสี่ ตุลาเหมือนเดิม
นักยุทธศาสตร์ทางการเมืองต้องมีความสามารถในการมองเห็นอนาคตและสามารถนำพาองค์กรและองค์การเข้าสู่อนาคตอย่างประสบความสำเร็จ จังหวะมันไม่ได้ เรียนตรงๆนะการเคลื่อนไหวของจตุพรการเคลื่อนไหวของพี่นกเขาจังหวะไม่ได้กระแสมันไม่พอการออกมาเคลื่อนไหวในเวลานี้โอกาสจะเป็น negative sum game หรือเกมลบสำหรับจตุพรหรือพี่นกเขาเป็นมีโอกาสสูงและมีโอกาสที่จะพ่ายแพ้มากกว่าชนะ เกมถ้าพลเอกประยุทธ์นะครับเดินเกมทางการเมืองด้วยการปรับรัฐมนตรีโอกาสไปต่อยาวๆจนครบวาระและมีการเลือกตั้งในสมัยหน้าและกลับมาดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีอีกรอบมีโอกาสเป็นไปได้สูงเช่น สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับ วันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว วีหก News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจนะครับประเด็นนายกเถื่อนนะฮะกำลังเป็นประเด็นที่ถูกหยิบยกขึ้นมานะครับมีการออกราชกิจจานุเบกษานะครับห้ามในการชุมนุมตั้งแต่วันที่หนึ่งสิงหาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเป็นต้นไปอ้างเรื่อง การควบคุมโรคโควิด สิบเก้า ในขณะที่จตุพรพรหมพันธ์ไปยื่น ต่อนายกรัฐมนตรีให้ยกเลิกพรกลักษณะดังกล่าวผบตรก็ยืนยันนะครับจะสั่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องสั่งตำรวจห้ามอนุญาตให้มีการชุมนุมถึงแม้ว่านะครับผู้ว่ากรุงเทพมหานครจะประกาศเขตพื้นที่ที่จัดให้มีการชุมนุมได้ก็ตาม
ไม่ได้มาในฐานะ กรรมการบริหารพรรคหรือว่า มาในฐานะตัวแทนพรรคอะไรเพราะผมก็ยืนยันแล้วผมได้ลาออกจากพรรคไปแล้ว แล้วผมก็มีจุดยืนชัดเจนตั้งแต่แรกแล้วว่า ผมก่อตั้งพรรคนะครับผมสร้างพรรคผมขุดหลุมสร้างตอม่อเสร็จแล้วผมก็หมดภารกิจยกหน้าที่ให้ผู้ใหญ่ที่จะเอาไปทำต่อทำงานเพื่อบ้านเพื่อเมืองโดยการอาสาของท่านพีรพันธ์ ซึ่งท่านเป็นคนมีคุณภาพ มีศักยภาพ มีโปรไฟล์ที่ดี และผมเองก็ ชัดเจนไหมครับผมเปิดตั้งแต่แรกแล้วว่า บิ๊กทอ บิ๊กตอบิ๊กตอโทษทีบิ๊กตอ บิ๊กตอบางคนบอกบิ๊กตู่หรือเปล่าบิ๊กตู่เปล่าก็บิ๊กตุ๋ยไง บิ๊กตุ๋ยก็คือท่านพีรพันธ์ก็เป็นข้อเท็จจริงผมไม่ได้โกหกอะไรแต่ความภูมิใจผมคือว่า ได้เห็น สิ่งที่ผมฝันก็คือพรรคนี้ ได้ขับเคลื่อนเป็นพรรคเพื่อประโยชน์เป็นสถาบัน ที่พึ่งที่พา ของพี่น้องประชาชนอย่างมั่นคงในอนาคต นี่คือความดีใจที่มาแสดงความยินดี กับหัวหน้าและคณะกรรมการบริหารพรรค ชุดนี้ในวันนี้ ส่วนตัวของคนชื่อดรเสกสกลแลมโบ้อีสานคนนี้เนี่ย ชัดเจนที่สุดไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงในหัวใจ สองข้อหลัก ยึดมั่นหนึ่ง พรรคที่ผมจะทำการเมืองไม่ว่าผมจะอยู่พรรคไหน พรรคนั้นต้องเป็นพรรคที่ ปกป้องสถาบัน โดยเฉพาะสามสถาบันหลักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ต้องเป็น จุดยืนชัดเจนพรรคการเมืองนั้นต้องมี จุดยืนในเรื่องของการปกป้องโดยเฉพาะตอนนี้เนี่ย เราก็ทราบว่าสถาบันพระมหากษัตริย์ถูกจับจ้วงก้าวล่วงเยอะ เราจำเป็นที่จะต้องออกมาต่อสู้ แล้ววันนี้ผมก็ให้น้องๆผม ได้ไปออก ทำงานในการก่อตั้งหมู่บ้านเทิดไทยองค์ราชันอยู่ทุกหมู่บ้านของประเทศไทยอยู่ และผมเองก็เป็นประธานที่ปรึกษาหมู่บ้านเทิดไทยองค์องค์ราชันแล้วก็เป็นสถาบันชมรมเครือข่ายปกป้องชาติศาสนาพระมหากษัตริย์อยู่ ข้อที่สองจุดยืนชัดเจน ไม่ว่าผมจะอยู่พรรคไหน แต่ผมไม่ได้พูดถึงรวมไทยสร้างชาตินะ จุดยืนของผมชัดเจนตอนนั้นที่ผมจะสร้างรวมไทยสร้างชาติผมพูดชัดเจนว่าผม ต้องสนับสนุนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกต่ออีกหนึ่งสมัย แต่ ตอนนี้ผมไม่ได้อยู่รวมไทยสร้างชาติแล้วก็เป็นเรื่องภารกิจของหัวหน้าและกรรมการใหม่ที่ท่านจะมีแนวทางนโยบายอย่างไรก็แล้วแต่ท่าน แต่ส่วนตัวผม ยืนยันชัดเจน ไม่ว่าแรมโบ้จะอยู่ที่ไหนไม่ว่าดรเสกสกลคนนี้จะอยู่ที่ไหน ยังสนับสนุนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เป็นนายกรัฐมนตรีต่ออีกหนึ่งสมัย
เรามีสถาบันชาติที่ยิ่งใหญ่ ชาติเราเนี่ยเป็นพันปี เรามีขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมประเพณีที่ไม่เหมือนคุณ เรามีการแสดงความเคารพ เรามีการไหว้ ไม่ใช่จับมือกันอย่างเดียว ที่สำคัญเหนืออื่นใด เรามีสถาบันพระมหากษัตริย์ ซึ่งเป็นหลักชัยของบ้านเมืองของพวกเราทุกคนต่อเนื่องมาเป็นพันปี ไม่เคยเสื่อมคลาย สามอย่างนี้เป็นหลักของประเทศไทย เขาอิจฉาว่าเขาไม่มี เพราะฉะนั้นพวกเราต้องช่วยกัน ค้ำจุน ปกป้อง ให้เสาหลักสามอย่างสถาบันหลักสามอย่างของประเทศไทยนี้ เป็นเสาหลักที่ภาคภูมิใจของพวกเรา เป็นเสาหลักที่ทำให้คนไทยทุกคนภูมิใจในความเป็นชาติ ภูมิใจในความเป็นคนไทย พวกเราทุกคนครับ ผมขอเชิญชวนมาช่วยกันสร้างชาติบ้านเมืองของเราให้เป็นที่อิจฉาของคนทั้งโลก ว่าเขาไม่มีเหมือนเราครับ อย่าลืมครับ
คือพวกผมเนี่ยนะครับพร้อมจะนอนคุกกับพวกคนเหล่านี้ ไม่มีปัญหาอะไร วันที่เจ็ดก็ยังยืนการที่อนุสรณ์สถานสิบสี่ตุลาเหมือนเดิม คือบ้านเมืองนี้ถ้าประวิตรจัดได้ และก็ไม่มีการจับ พรรคการเมืองจัดได้ กรุงเทพมหานครจัดได้ คณะหลอมรวมประชาชนก็ยังจัดได้เหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ดังนั้นเนี่ยนะครับ ก็ยึดคำรองนายกวิษณุ ซึ่งก็บอกว่าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไม่ได้มาสกัดกั้นประชาชนใดๆนะครับซึ่งถ้ามีปัญหาก็ต้องแจ้งจับวิษณุเครืองามเข้าข่ายหลอกลวงประชาชน นี่ก็คือเรื่องแรก ว่าไม่มีใครฟังและมันเหตุอะไรพวกผมจะต้องฟังอ่ะ คือถ้าสั่งพลเอกประวิตรไม่ได้ สั่งพรรคเพื่อไทยไม่ได้สั่งชัชชาติไม่ได้แล้วเรื่องอะไรผมกับพี่นกเขาต้องต้องมีหน้าที่ในการไปฟัง เพราะฉะนั้นยังยืนหยัดเหมือนเดิม เพราะเห็นว่าถ้าจะเอากันอีกเนี่ยก็ประกาศเคอร์ฟิวซะเลย
ในเชิงปรากฏการณ์นะครับเราคงเห็นการเคลื่อนไหวของกลุ่มจตุพรพรหมพันธุ์ที่จะมีการชุมนุมใหญ่ซึ่งก็มีทั้งเสื้อแดงเสื้อเหลืองมีกลุ่มพี่นกเขาเข้าร่วมเป็นการรวมกันใช้คำว่าเป็นการหลอมรวมประเทศไทย นะครับแล้วก็จะเดินหน้าเข้าสู่การปฏิรูป นะครับสิ่งเหล่านี้ กำลังเกิดขึ้น สิ่งเหล่านี้กำลังเดินไป นะครับแต่ประเด็นที่น่าสนใจก็คือเรื่องของความชอบธรรม นะครับความชอบธรรมเรื่องของการอยู่ครบการดำรงตำแหน่งแปดปีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะนายกรัฐมนตรีซึ่งเขานำสิ่งนี้เป็นเครื่องทิ่มแทงพลเอกประยุทธ์นะครับว่าอยู่ครบระยะแปดปีแล้ว ตามรัฐธรรมนูญนะครับถ้า หลังจากวันที่ยี่สิบสามสิงหาคมเป็นต้นไปพระพลเอกประยุทธ์เนี่ย นะฮะมาบริหารตั้งแต่ยี่สิบสามสิงหาปีห้าเจ็ดหลังจากยึดอำนาจและเป็นนายกรัฐมนตรี นั่นหมายความว่าจะครบวาระ นะครับยี่สิบสามสิงหาคมปีหกห้า ครบแปดปีพอดีตามรัฐธรรมนูญนั่นหมายความว่ายี่สิบสี่เป็นต้นไปพลเอกประยุทธ์นั้นจะกลายเป็นนายกเถื่อน ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองเป็นไปได้ไหมและที่สำคัญก็คือฝ่ายไหนจะได้รับชัยชนะ ในหลักของความจริงที่ผ่านมาสภาผู้แทนราษฎรได้มีการตั้งคณะกรรมการฝ่ายกฎหมายขึ้นมานะครับทำการพิจารณาเรื่องนี้โดยตรงซึ่งคณะกรรมการฝ่ายกฎหมายของสภาผู้แทนราษฎรที่มีคุณชวนหลีกภัย เป็นประธานรัฐสภาสรุป ว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะนายกรัฐมนตรียัง อยู่ไม่ครบแปดปีเพราะรัฐธรรมนูญประกาศไว้เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ พลเอกประยุทธ์เข้าดำรงตำแหน่งหลังจากมีการเลือกตั้งอย่างเป็นทางการ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หกสิบสอง นั่นหมายความว่าต้องนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นต้นไป จะครบวาระแปดปีคือปี สองพันห้ ห้าร้อยเจ็ดสิบ นะครับส่วน ฝั่งจตุพรรู้ไหม จตุพรก็บอกให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนแล้วบอกว่าโอกาสที่ศาลจะพิพากษาเป็นโทษกับพลเอกประยุทธ์เป็นไปไม่ได้มันเป็นไปไม่ได้เพราะอะไรฮะ ศาลเนี่ยหรือกฎหลักของกฎหมายไม่ใช่ของศาลหลักของกฎหมายเนี่ยเขาจะไม่มีการนับย้อนหลัง นะฮะก็จะมีการเดินไปข้างหน้า จะไม่มีผลย้อนหลัง นั่นหมายความว่าพลเอกประยุทธ์ยังอยู่ไม่ครบ แปดปีนะครับในหลักของกฎหมายและอย่างที่ที่ผมเคยเรียนไว้เขาไม่เขียนกฎหมายให้ตัวเองมาฆ่าตัวเองหรอกนะนี่คือสองปัจจัยที่เกิดขึ้นนะในช่วงเวลานี้ สิ่งที่น่าสนใจไปมากกว่านั้น นะครับก็คือว่า มีโอกาสที่ฝั่งจตุพรกับฝั่งพี่นกเขาจะชนะไหมยาก เพราะไปดูหนึ่งการเคลื่อนไหวของดวงดาว นะครับสองนะครับจังหวะเวลาเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองซึ่งน้อยคนได้เรียนนะผมสอนนักศึกษาอยู่จริงๆแล้วอยู่ที่ประมาณร้อยกว่าคนเอง นะครับมีคนที่รู้จริงๆเข้าใจยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองจริงๆเนี่ยมีน้อยมาก ในประเทศไทยเนี่ยแทบไม่มีนักยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองเลยนะครับส่วนมากก็เป็นนักวิเคราะห์ไปตามสถานการณ์เกมเนี่ยถ้าเราเข้าใจหลักยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองจะรู้ว่าโอ้ย timing เวลานี้วันนี้วันนี้นี่ อย่างเดือนสิงหาคมเรารู้เลยโอเค เดือนสิงหาคมเดือนนี้ตลอดทั้งเดือนภัยธรรมชาติจะเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องต้องระวังน้ำท่วมต้องระวังแผ่นดินไหว นะครับ พายุพายุเนี่ยมันจะเกิดขึ้นสิ่งที่ต้องระวังนะเรื่องของการแตกหักความรุนแรงสิบสองและยี่สิบหกและยี่สิบเจ็ดเดือนสิงหาคมทั้งนอกและก็ในประเทศ นะสิ่งเหล่านี้เราควรจะรู้นะครับซึ่งถ้าเราเข้าใจเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองเราจะรู้ timing เลย คาดการณ์ประเมินสถานการณ์มันเป็นหลักทฤษฎีภาวะผู้นำผู้นำต้องมีความสามารถในการมองเห็นอนาคตนักยุทธศาสตร์ทางการเมืองต้องมีความสามารถ ในการมองเห็นอนาคตและสามารถนำพาองค์กรและองค์การ เข้าสู่อนาคตอย่างประสบความสำเร็จ จังหวะมันไม่ได้ เรียนตรงๆนะการเคลื่อนไหวของจตุพรการเคลื่อนไหวของพี่นกเขาจังหวะไม่ได้กระแสมันไม่พอการออกมาเคลื่อนไหวในเวลานี้โอกาสจะเป็น negative sum game หรือเกมลบสำหรับจตุพรหรือพี่นกเขาเป็นมีโอกาสสูงและมีโอกาสที่จะพ่ายแพ้มากกว่าชนะ เกมถ้าพลเอกประยุทธ์นะครับเดินเกมทางการเมืองด้วยการปรับรัฐมนตรีโอกาสไปต่อยาวๆจนครบวาระและมีการเลือกตั้งในสมัยหน้าและกลับมาดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีอีกรอบมีโอกาสเป็นไปได้สูงเช่นกัน ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ กิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่ง เพื่อติดตามคลิปต่อไปด้วยนะคะ
สุดเด่น คือถิ่นนา เขตคามไทยสุดแนว เราถอย ไปไม่ได้อีกแล้วพื้นดินสิ้นแนวทะเลกว้างใหญ่
ชาติไทย ในเก่ากาล ถูกเขา รานย่ำใจ เคยเสียน้ำตามากเพียงไหน เสียเนื้อเลือดเท่าไร ชาวไทยจำได้ดี
เราถอยมาอยู่แสนไกล รวมเผ่าไทยอยู่อย่างเสรี
พระสยามทรงนำโชคดี พื้นดินถิ่นนี้คือแผ่นดินทอง ไม่มี ที่แห่งไหน ให้ไทยไปจับจอง เราถอย ไปไม่ได้พี่น้อง ใครคิดมาแย่งครองของไทยจงสู้ตาย
เราถอยมาอยู่แสนไกล รวมเผ่าไทยอยู่อย่างเสรี
พระสยามทรงนำโชคดี พื้นดินถิ่นนี้คือแผ่นดินทอง ไม่ มี ที่แห่งไหน ให้ไทยไปจับจอง เราถอย ไปไม่ได้พี่น้อง ใครคิดมาแย่งครองของไทยจงสู้ตาย เราถอย ไปไม่ได้พี่น้องใครคิดมาแย่งครองของไทยจงสู้ตาย